สวัสดีครับ ในช่วงเวลาที่ตลาดการลงทุนทั่วโลกเต็มไปด้วยความผันผวนอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่คุกรุ่นอยู่ตลอดเวลา หรือสงครามการค้าที่ปะทุขึ้นมาเป็นระลอกๆ การจะหาแหล่งลงทุนที่ให้ทั้งความมั่นคง และผลตอบแทนที่น่าพอใจ ก็ดูจะเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญนะครับ เปรียบไปก็คงเหมือนกับการพยายามงมเข็มในมหาสมุทรที่คลื่นลมกำลังปั่นป่วน แต่ท่ามกลางพายุลูกใหญ่นี้ มันก็ยังมีสินทรัพย์ประเภทหนึ่งที่น่าสนใจ และอาจเป็นคำตอบที่หลายคนกำลังมองหาอยู่ครับ นั่นก็คือ r e t a Codes หรือทรัพย์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบทุกซอกทุกมุมเลยว่า r e t a Codes คืออะไร ทำไมถึงน่าสนใจในเวลานี้ และที่สำคัญ r e t a Codes จะเป็นหลุมหลบภัยที่แข็งแกร่งให้กับพอร์ตการลงทุนของเราได้จริงหรือไม่ เราจะไปหาคำตอบทั้งหมดนี้ ผ่านกรณีศึกษาที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมาก ๆ ของบริษัทที่ชื่อว่า Arbor Realty Trust เอาล่ะครับ เพื่อให้การวิเคราะห์ของเราในวันนี้ครอบคลุมและเข้าใจง่ายที่สุด เราจะเดินทางไปพร้อม ๆ กันตามแผนที่นี้เลยนะครับ เราจะเริ่มต้นจากการมองภาพใหญ่ที่สุดก่อน คือสภาวะตลาดที่ผันผวนที่นักลงทุนทุกคนกำลังเผชิญหน้าอยู่ตอนนี้ มันเกิดอะไรขึ้น แล้วเราควรจะรับมือกับมันยังไง จากนั้นเราจะซูมเข้ามาที่พระเอกของเรื่องในวันนี้ นั่นก็คือ REITs เราจะมาทำความรู้จักกันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ และทำงานอย่างไร เมื่อเข้าใจพื้นฐานแล้ว เราจะไปไขสูตรลับกันครับ ว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้าง ที่ทำให้ช่วงเวลานี้เป็นจังหวะที่น่าสนใจเป็นพิเศษสำหรับการลงทุนใน REITs และเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนที่สุด เราจะนำทฤษฎีทั้งหมดมาประยุกต์ใช้กับการเจาะลึกกรณีศึกษาของจริง กับบริษัทที่มีชื่อว่า Arbor Realty Trust และสุดท้ายเมื่อเราเห็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงแล้ว เราจะถอยกลับมามองภาพรวมอีกครั้ง เพื่อประเมินทิศทางในอนาคต และข้อควรระวังที่สำคัญ ที่นักลงทุนทุกคนห้ามมองข้ามเด็ดขาดครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่บทแรกกันเลย สภาวะตลาดในปัจจุบัน ถ้าให้พูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือ มันเดายากและเอาใจยากมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ ซึ่งความรู้สึกนี้ไม่ใช่เรื่องที่คิดไปเองนะครับ เพราะว่าข้อมูลเชิงลึกจาก Principal Asset Management ก็ยืนยันไปในทิศทางเดียวกันเลยว่า ตลาดการเงินโลกกำลังเผชิญกับความปั่นป่วนในระดับที่สูงมากจริง ๆ ซึ่งสาเหตุหลักๆ ก็มาจากปัจจัยมหภาคที่เราได้ยินข่าวกันอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้าที่ยืดเยื้อระหว่างมหาอำนาจ หรือความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ในจุดต่างๆ ของโลก ซึ่งปัจจัยเหล่านี้แหละครับ ที่มันสร้างความไม่แน่นอนและส่งแรงกระเพื่อมมาถึงตลาดทุนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ภาพตึกระฟ้าที่สูงตระหง่านเหล่านี้มันเป็นภาพสะท้อนเศรษฐกิจโลกในปัจจุบันได้ดีมากๆเลยนะครับ ภายนอกอาจจะดูยิ่งใหญ่สวยงาม และดูเหมือนจะมั่นคง แต่ในความเป็นจริงแล้วโครงสร้างทั้งหมดมันเชื่อมโยงถึงกันอย่างซับซ้อนและเปราะบางมาก แค่มีปัญหาหรือความไม่แน่นอนเกิดขึ้นที่จุดใดจุดหนึ่ง มันก็พร้อมจะสั่นสะเทือนไปทั้งระบบได้ทันที และนี่คือสิ่งที่เรียกว่า ความเสี่ยงขาลงหรือ downside risk ที่กำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่ากังวลครับ มันหมายความว่าโอกาสที่ตลาดจะปรับตัวลงแรงๆ มันมีมากกว่าโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป นี่จึงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ ที่นักลงทุนจะนิ่งนอนใจไม่ได้เลยครับ แต่ต้องกลับมาทบทวนพอร์ตการลงทุนของตัวเองอย่างละเอียด ว่าเรามีการกระจายความเสี่ยงที่ดีพอแล้วหรือยัง และพอร์ตของเราพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าแล้วหรือยัง และจากความท้าทายทั้งหมดที่เราพูดถึงกันมา มันก็นำมาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนทุกคนในเวลานี้ค่ะ ว่าในโลกที่ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะผันผวน และไม่แน่นอนไปเสียหมด แล้วเราจะไปหาความมั่นคงได้จากที่ไหน สินทรัพย์ประเภทไหนกันที่จะทำหน้าที่เป็นเหมือนสมอเรือ ที่จะช่วยประคองพอร์ตการลงทุนของเราให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่คลื่นลมแรงแบบนี้ไปได้บ้าง คำถามนี้นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นและเป็นประตูที่จะนำทางเราไปสู่หัวใจหลักของการวิเคราะห์ในวันนี้ และคำตอบที่นักลงทุนจำนวนมากกำลังตามหา อาจจะซ่อนอยู่ในสินทรัพย์ที่มีชื่อว่า REITs นี่เองครับ ท่ามกลางความปั่นป่วนของตลาดหุ้นโดยรวมที่ผ่านมา REITs กลับแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งได้อย่างน่าทึ่งนะครับ ไม่ใช่แค่ยืนระยะได้ แต่ยังมีข้อมูลที่ระบุว่า REITs มีผลการดำเนินงานในช่วงต้นปีที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในรอบทศวรรษ เมื่อเทียบกับดัชนีตลาดหุ้นโดยรวมด้วยซ้ำไปครับ ซึ่งปรากฏการณ์นี้มันทำให้ REITs กลายเป็นสินทรัพย์ที่น่าจับตามอง และอาจเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่นักลงทุนต้องทำความรู้จัก เพื่อที่จะนำไปปรับใช้ในการรับมือกับความท้าทายในปีที่เหลือและในอนาคตข้างหน้าครับ มาถึงคำถามสำคัญครับ แล้ว REITs ที่เราพูดถึงกันเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้ครับ REITs ก็คือบริษัทประเภทหนึ่งที่ทำหน้าที่ระดมเงินทุนจากนักลงทุนรายย่อยจำนวนมาก แล้วนำเงินก้อนใหญ่นั้น ไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์คุณภาพดี ที่สามารถสร้างรายได้ได้อย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงานให้เช่าเกรด A ใจกลางเมือง ศูนย์การค้าขนาดใหญ่ โรงแรมหรู หรือแม้กระทั่งอพาร์ตเมนต์ให้เช่า การลงทุนใน REITs จึงเปรียบเสมือนการที่เราได้เป็นเจ้าของสินทรัพย์เหล่านั้นแบบทางอ้อมครับ โดยที่เราไม่ต้องไปวุ่นวายกับการหาซื้อที่ดิน ไม่ต้องบริหารจัดการหาคนมาเช่า หรือดูแลซ่อมบำรุงทรัพย์สินด้วยตัวเองเลย หน้าที่เหล่านั้นจะมีทีมผู้บริหารมืออาชีพคอยจัดการให้ทั้งหมด พูดอีกอย่างก็คือ REITs เป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมมาก ที่ช่วยทลายกำแพงทำให้การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวสำหรับนักลงทุนรายย่อยอีกต่อไปครับ และนี่คือจุดเด่นที่สุดและเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ REITs แตกต่างจากการลงทุนในหุ้นของบริษัททั่วไปอย่างสิ้นเชิงครับ มันคือกฎเหล็กที่สำคัญมากนั่นก็คือ REITs ทุกตัวมีข้อบังคับทางกฎหมายอย่างชัดเจนเลยนะครับ ว่าจะต้องจ่ายเงินอย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของกำไรที่ต้องเสียภาษี ออกมาในรูปแบบของเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้น ย้ำอีกครั้งนะครับว่า นี่ไม่ใช่แค่คำสัญญาของบริษัท แต่มันคือข้อบังคับทางกฎหมายที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เพื่อรักษาสถานะความเป็น REITs เอาไว้ และนี่คือเหตุผลหลักเลยครับ ที่ทำให้ REITs กลายเป็นขวัญใจของนักลงทุนทั่วโลก ที่มองหาการสร้างกระแสเงินสด หรือ passive income ที่สม่ำเสมอและคาดการณ์ได้ค่อนข้างแม่นยำครับ เอาละครับ ตอนนี้เราพอจะรู้จักหน้าค่าตาและคุณสมบัติเด่นของ REITs กันไปแล้ว คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วทำไมต้องเป็นตอนนี้ ทำไมช่วงเวลานี้ถึงถูกมองว่าเป็นจังหวะที่ดี หรืออาจจะเป็นจังหวะทองของการลงทุนใน REITs กันล่ะ รายงานการวิเคราะห์จาก Principal ได้ให้คำตอบในเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจมากๆครับ เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่เหตุผลข้อใดข้อหนึ่ง แต่เป็นเพราะว่ามันมีสูตรสำเร็จ หรือส่วนผสมที่สำคัญ สาม อย่าง ที่กำลังเกิดขึ้นพร้อมๆ กันพอดีในตอนนี้ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ นัก และเป็นสิ่งที่ทำให้โอกาสในการลงทุนใน REITs ดูน่าสนใจเป็นพิเศษครับ และนี่คือ สาม ส่วนผสมสำคัญที่ว่าครับ เรามาค่อยๆ ดูกันไปทีละข้อนะครับ ข้อแรกเลยคือ การประเมินมูลค่าที่ถูก หรือพูดภาษาบ้านๆ ก็คือ ตอนนี้ราคาของ REITs ในตลาดมันอาจจะถูกกว่ามูลค่าที่แท้จริงของมันอยู่พอสมควร ซึ่งนี่ก็คือโอกาสในการซื้อของดีในราคาที่มีส่วนลดนั่นเองครับ ส่วนผสมที่ สอง คือ ปัจจัยพื้นฐานยังคงเป็นบวก หมายความว่าแม้ภาพรวมเศรษฐกิจโลกจะดูผันผวน แต่ธุรกิจหลักของ REITs ซึ่งก็คือการปล่อยเช่าอสังหาริมทรัพย์ในหลาย ๆ sector ยังคงไปได้ดีมีความต้องการเช่าที่แข็งแกร่ง และส่วนผสมสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ และกำลังจะกลายเป็นปัจจัยบวกที่ชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ ก็คือ อัตราดอกเบี้ยที่เอื้ออำนวยครับ หลังจากที่ทั่วโลกต้องเผชิญกับภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นมาอย่างยาวนาน ตอนนี้แนวโน้มเริ่มชัดเจนแล้วว่าวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้นกำลังจะสิ้นสุดลง และอาจจะเริ่มเห็นการปรับลดลงในอนาคต ซึ่งสถานการณ์แบบนี้แหละครับ ที่จะเป็นเหมือนลมใต้ปีกที่ช่วยส่งให้สินทรัพย์อย่าง REITs สามารถทะยานขึ้นได้ สไลด์นี้เป็นภาพที่ยืนยันส่วนผสมข้อแรกที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ได้ชัดเจนที่สุดเลยครับ กราฟแท่งนี้มันเปรียบเทียบให้เราเห็นภาพแบบชัดๆ เลยว่า ราคาที่ซื้อขายกันในตลาดตอนนี้มันถูกแค่ไหน เมื่อเทียบกับมูลค่าสินทรัพย์สุทธิที่แท้จริง หรือที่เรียกกันว่า เอ็น เอ วี Net Asset Value ซึ่ง เอ็น เอ วี ก็คือมูลค่าของตึกรามบ้านช่องทั้งหมดที่ REITs เป็นเจ้าของอยู่นั่นแหละครับ จะเห็นว่าแท่งซ้ายมือซึ่งเป็นสถานการณ์ปัจจุบัน ราคา REIT ซื้อขายกันที่ระดับต่ำกว่ามูลค่าจริง หรือมี discount อยู่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ในขณะที่ถ้าเราไปดูแท่งขวามือ ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยในอดีต จะพบว่าโดยปกตินักลงทุนยอมที่จะซื้อ REITs ในราคาที่แพงกว่ามูลค่าจริง หรือจ่ายพรีเมียมด้วยซ้ำที่ระดับ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้มันกำลังตะโกนบอกเราดัง ๆ เลยครับว่านี่อาจจะเป็นโอกาสในการเข้าช้อนซื้อของถูกที่น่าสนใจมากๆในรอบหลายปีเลยทีเดียว หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจภาพรวม ทฤษฎีและปัจจัยต่างๆ ที่ทำให้ REITs น่าสนใจกันมาพอสมควรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะนำความรู้ทั้งหมดนั้นมาลงสนามจริงกันบ้าง เพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการได้เห็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรม เราจะไปเจาะลึกกรณีศึกษาของ REITs ตัวหนึ่งที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง มีลักษณะเฉพาะตัว และที่สำคัญคือให้ผลตอบแทนในระดับที่สูงมาก เพื่อทำให้ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันสามารถจับต้องได้และเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ และบริษัทที่เราจะมาส่องกล้องวิเคราะห์กันแบบละเอียดในวันนี้ก็คือ Arbor Realty Trust ครับ หรือใช้ชื่อย่อในตลาดหลักทรัพย์ว่า A B R บริษัทนี้เป็น REITs ที่จดทะเบียนซื้อขายอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กหรือ N Y S E นะครับ แต่ผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่า A B R ไม่ใช่ REITs ประเภทที่เราคุ้นเคยกัน ที่เป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าหรืออาคารสำนักงาน ไม่ใช่แบบนั้นครับ A B R มีความพิเศษและมีความแตกต่างซ่อนอยู่ ซึ่งเราจะมาค่อยๆ แกะดูกันไปทีละชั้น ว่าโมเดลธุรกิจของพวกเขาคืออะไร และทำไมมันถึงสร้างผลตอบแทนที่น่าทึ่งได้ขนาดนั้น ตารางนี้คือข้อมูลสรุปที่เหมือนเป็นหัวใจของ A B R เลยครับ ลองดูที่บรรทัดแรกนะครับ สินทรัพย์ที่ A B R เน้นลงทุน ไม่ใช่ตัวตึกหรือที่ดินโดยตรง แต่เป็นสินทรัพย์ทางการเงินด้านอสังหาริมทรัพย์ครับ และความเชี่ยวชาญพิเศษของพวกเขา ก็คือการปล่อยสินเชื่อระยะสั้น ให้กับโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่เรียกว่า bridge loans และ mezzanine loans ซึ่งเป็นสินเชื่อที่มีความเฉพาะทางสูง แต่จุดที่ผมเชื่อว่าทำให้ทุกคนต้องหันกลับมามองและตาโต ก็คือ สอง บรรทัดสุดท้ายนี่แหละครับ เงินปันผลต่อหุ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สาม ดอลลาร์ต่อไตรมาส ซึ่งเมื่อคำนวณออกมาเป็นอัตราผลตอบแทนเงินปันผลต่อปีแล้ว สูงถึงประมาณ สิบเอ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งในยุคที่อัตราดอกเบี้ยเป็นแบบนี้ ผลตอบแทนระดับนี้ต้องบอกว่าหาได้ยากมากๆ และเป็นตัวเลขที่น่าดึงดูดใจอย่างยิ่งเลยครับ และนี่คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดที่นักลงทุนทุกคนต้องทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เลยครับ โดยทั่วไปแล้ว REITs จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทหลักๆ ประเภทแรกที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือ Equity REITs ครับ พวกนี้คือ REITs ที่เป็นเจ้าของตึกจริง ๆ ซื้อตึกมาแล้วก็ปล่อยเช่า รายได้หลักของพวกเขาก็มาจากค่าเช่านี่แหละครับ เหมือนเราเป็นเจ้าของหอพักหรือคอนโดปล่อยเช่า แต่ A B R ที่เรากำลังดูกันอยู่เป็น REITs ประเภทที่ สอง ครับ ซึ่งเรียกว่า Mortgage REITs หรือเรียกสั้นๆว่า M REITs กลุ่มนี้พวกเขาไม่ได้เป็นเจ้าของตึกครับ แต่พวกเขาทำหน้าที่เป็นนายธนาคารหรือเจ้าหนี้ ที่ปล่อยเงินกู้ให้กับโครงการอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ แล้วก็เก็บรายได้จากดอกเบี้ยเงินกู้แทน การเข้าใจความแตกต่างนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันหมายความว่าความเสี่ยงและโอกาสของ A B R จะผูกอยู่กับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยและคุณภาพของลูกหนี้เป็นหลัก ไม่ใช่เรื่องอัตราการเช่าพื้นที่เหมือนกับ Equity REITs ทั่วไป คำพูดนี้ยิ่งตอกย้ำภาพโมเดลธุรกิจของ A B R ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกครับว่า A B R คือผู้เชี่ยวชาญคือธนาคารสำหรับวงการอสังหาริมทรัพย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดที่อยู่อาศัยรวม หรือ multifamily ซึ่งก็คือพวกอพาร์ตเมนต์ คอนโดมิเนียมต่างๆ และกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ การที่เรารู้ว่าเขาโฟกัสที่ตลาดไหนทำให้เราต้องเปลี่ยนมุมมองในการวิเคราะห์ไปเลยครับ แทนที่เราจะไปดูว่าอัตราการเช่าพื้นที่ของห้างสรรพสินค้าเป็นอย่างไร เราต้องหันมาวิเคราะห์ว่าแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยเป็นอย่างไร สุขภาพทางการเงินของบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นลูกหนี้ของ A B R เป็นอย่างไร และความต้องการที่อยู่อาศัยในสหรัฐแข็งแกร่งแค่ไหน ซึ่งมันเป็นคนละเกมกันเลยครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราตื่นเต้นกับอัตราผลตอบแทนเงินปันผลที่สูงลิ่วของ เอ บี อาร์ กันไปแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องทำในสิ่งที่นักลงทุนที่ดีทุกคนควรทำ นั่นก็คือการถอยออกมาหนึ่งก้าวเพื่อมองภาพให้รอบด้าน และพิจารณาถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะการลงทุนที่ดีไม่ได้มองแค่ด้านของผลตอบแทนเพียงอย่างเดียว แต่ต้องมาพร้อมกับการทำความเข้าใจความเสี่ยงอย่างถ่องแท้ด้วย เราจะมาดูกันครับว่าสำหรับตลาด REITs โดยรวมแล้ว มีปัจจัยอะไรบ้างที่เราต้องจับตามองและต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ จุดที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ว่า REITs จะดูดีแค่ไหน หรือ เอ บี อาร์ จะจ่ายปันผลสูงเพียงใด ก็ต้องย้ำว่าไม่มีการลงทุนใดที่ปราศจากความเสี่ยงครับ รายงานของ Principal ได้เตือนไว้ชัดเจนว่า ความเสี่ยงใหญ่หลวงที่สุดก็คือ หากเศรษฐกิจโลกเกิดภาวะถดถอยอย่างรุนแรง หรือ hard landing ขึ้นมาจริง ๆ ในสถานการณ์แบบนั้น มันมีโอกาสสูงมากที่นักลงทุนจะเกิดอาการตื่นตระหนก และเทขายสินทรัพย์เสี่ยงทุกประเภทแบบไม่เลือกหน้า ซึ่งก็แน่นอนว่ารวมถึง REITs ด้วย นอกจากนี้ปัญหาเฉพาะจุดอย่างเรื่องสงครามการค้า ก็ยังคงเป็นเหมือนเงาที่คอยตามรังควานธุรกิจบางกลุ่มอยู่ เช่น กลุ่มคลังสินค้าใกล้ท่าเรือ ที่อาจได้รับผลกระทบโดยตรงจากปริมาณการนำเข้าส่งออกที่ลดลง หรือกลุ่มห้างค้าปลีกที่อาจเจอปัญหาซ้ำซ้อน ทั้งจากต้นทุนสินค้าที่สูงขึ้น และกำลังซื้อของผู้บริโภคที่ลดลง ปัจจัยเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องนำมาพิจารณาและชั่งน้ำหนักในการตัดสินใจลงทุนอยู่เสมอครับ และอีกหนึ่งภูมิทัศน์ที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าสนใจก็คือ การแข่งขันระหว่าง REITs ของสหรัฐอเมริกา กับ REITs จากทั่วโลกครับ ต้องยอมรับว่าในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา REITs ในอเมริกาทำผลงานได้โดดเด่น และเอาชนะ REITs ในภูมิภาคอื่นมาโดยตลอด ส่วนหนึ่งก็เพราะพวกเขามีการลงทุนในกลุ่มธุรกิจที่เป็นเทรนด์ของโลกยุคใหม่ อย่างเช่น เสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือ เพื่อรองรับ ไฟว์ จี หรือธุรกิจบ้านเช่าเดี่ยวที่เติบโตมากหลังช่วงโควิด แต่ข้อเสียที่ชัดเจนก็คือ มันเป็นการเดิมพันกับเศรษฐกิจของประเทศสหรัฐเพียงประเทศเดียว ในตอนนี้ global REITs หรือ REITs ที่ลงทุนในประเทศอื่น ๆ ทั่วโลก จึงเริ่มกลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากขึ้น ในการกระจายความเสี่ยงครับ และยังมีโอกาสได้รับอานิสงส์จากปัจจัยอื่น ๆ ที่แตกต่างออกไป เช่น แนวโน้มค่าเงินดอลลาร์ที่อาจจะอ่อนตัวลง หรือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในยุโรปและเอเชียด้วย และทั้งหมดที่เราได้พูดคุยกันมาในวันนี้ ก็ได้สะท้อนให้เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในโลกการลงทุนได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ เราได้เดินทางจากภาพใหญ่ของตลาดโลกที่เต็มไปด้วยความปั่นป่วน มาทำความรู้จักกับสินทรัพย์ที่น่าสนใจอย่าง REITs ได้ไขสูตรลับแห่งผลตอบแทนว่าทำไมตอนนี้น่าสนใจ และได้เจาะลึกกรณีศึกษาของจริงกับ Able Realty Trust ที่ให้ผลตอบแทนสูง แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่ต้องทำความเข้าใจ จนมาถึงการมองภาพความเสี่ยงและโอกาสในอนาคตที่กำลังเปลี่ยนไป ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดเป็นอย่างยิ่งว่า ในสมรภูมิการลงทุนที่กำลังเปลี่ยนแปลงแบบนี้ เราจะได้เห็นผู้นำหน้าใหม่ในตลาด REITs โลก ถือกำเนิดขึ้นมาหรือไม่ REITs จากภูมิภาคอื่นจะสามารถก้าวขึ้นมาท้าชิงบัลลังก์จากสหรัฐอเมริกาได้หรือเปล่า นี่คือคำถามสำคัญที่นักลงทุนอย่างเราๆ ต้องคอยติดตามหาคำตอบกันต่อไปครับ